อืมเอามาติดตามกับ บี ที เอส เย้ บังทันบอยส์
<laughs> ครับครับ
ล่าสุดกวาดรางวัลไปอีก ห้ารางวัลนะครับ จากเวทีไหนติดตามครับ ไม่พูดถึงข่าวเกาหลีแต่ละวันมันคงไม่ได้จริงๆนะน้องพัดนะ เอามาแสดงความยินดีกับบอยแบนด์ฮะ บี ที เอส นะครับ ในฐานะของ Big Winner ของงานประกาศผลรางวัลทางดนตรี สองพันยี่สิบเอ็ด The Fact Music Awards ในปีนี้นะครับ คว้าไป ห้า รางวัลอย่างที่บอกกัน คว้ารางวัลสูงสุดนะครับ อย่างรางวัลแทซัง สี่ ปีติดต่อกันแล้วนะฮะ นอกจากนี้ บี ที เอส ยังคว้ารางวัล Artist of the Year หรือว่ารางวัลบนสั่ง รางวัล Listener Choice รางวัล Fan and Star Most Voted นะครับ วงเล็บ Singer และรางวัล U Plus Idol Live Popularity Award ซึ่งโดยงานนี้นะฮะเจ็ดหนุ่มก็ยังพาเพลงฮิตอย่าง Boy with Love Butter Permission to Dance ไปโชว์อย่างอลังการครับ เอามากันที่วงรุ่นพี่อย่าง Super Junior คว้าไป สาม รางวัลนะครับ ประกอบไปด้วยรางวัล Artist of the Year หรือว่าบนสั่ง รางวัล Worldwide Icon รางวัล Fan and Star Choice Award วงเล็บ Singer นะครับ ส่วนบอยแบนด์อย่าง เซเว่นทีน คว้ารางวัลสาขา Artist of the Year หรือว่าบนสั่ง และรางวัล World Best Performer นอกจากนี้นะครับ ศิลปินผู้คว้ารางวัล Artist of the Year หรือว่าบนสั่งเนี่ยนะฮะ ยังมี Stray Kids The Boyz Astro ไอ จี ENHYPEN ที เอ็กซ์ ที และคังแดเนียลครับ ในขณะที่รางวัลศิลปินดาวรุ่งนะครับ Next Leader เป็นของวง STAYC ทั้งนี้งาน The Fact Music Awards ปีนี้ก็จัดแบบ on tag นะครับ นี่เป็นคำของเขานะครับ โดยเป็นการถ่ายทอดถ่ายทอดให้ชมออนไลน์ เพื่อลดการสัมผัสติดต่อหรือว่า contact กันให้น้อยที่สุดครับ ไม่ได้นะ ไม่พูดถึงวง บี ที เอส ไม่พูดถึงข่าวของเกาหลีนี่ สักวันหนึ่งนี่ผมว่าไม่มีทาง
เออนะฮะ
<laughs> ยาก